ยแม่นางกวักไม่อยากแย่ไม่แย่ยอปลุกเสียงให้ตีกอปลุกเสียงหนาของสร้างสาววัดอ่างมือเว้นสาวฝันเห็นมือคำคำบ่คำปันเด้อเด็กบ่เด็กปันตามาเล่นบาบ้านกลางมาเล่นนางกวักมีก็มีตาใสตาใสเป็นตาบ่ก็หน้าออกรอคือซาเข้าเบียสาวอมเกียในน้ำเหลียทาลูกจากปลามาทักมาถ่ายไม่ขานหัวบักตักน้ำขึ้นแค่แกน้ำขึ้นเหียนเก่าเยยแม่นางกวักไม่อยากแย่ไม่แย่ยอปลุกเสียงให้ตีกอปลุกเสียงหนาของสร้างสาววัดอ่างมือเว้นสาวฝันเห็นมือคำคำบ่คำปันเด้อเลิกบ่เลิกปันตามาเล่นบาบ้านกลางมาเล่นนางกวักมีก็มีตาใสจะใส่เป็นตาบ่ก็หน้าออกรอคือซาเข้าเบียสาวอมเกียในน้ำเหลียทาลูกจากปลามาทักมาถ่ายไม่ขานหัวบักตักน้ำขึ้นแค่แกน้ำขึ้นเหียนเต่าเยยแม่นางกวักไม่อยากแย่ไม่แย่ยอปลุกเสียงให้ตีกอปลุกเสียงหนาของสร้างสาววัดอ่างมือเว้นสาวฝันเห็นมือคำคำบ่คำปันเด้อเดือกบ่เดือกปันตามาเล่นบาบันกลางมาเล่นนางกวักเมียก็มีตาใสจะใส่เป็นตาบก็หน้าออกรอกคือซาเข้าเบียสาวอมเกียในน้ำเหลียทาลูกจากปลามาทักมาถ่ายไม่ขานหัวบักตักน้ำขึ้นแค่แกน้ำขึ้นเหียบเต่าเยยแม่นางกวักไม่อยากแย่ไม่แย่ยอปลุกเสียงให้ตีก็ปลุกเสียงหน้าของสร้างสาววัดอ่างมือเว้นสาวปั่นเห็นมือคำคำบ่คำปั่นเดิกเดิกบ่เดิกปั่นตามาเล่นบาบันกลางมาเล่นนางกวักเมียก็มีตาใสแต่ใสเป็นตาบ่ก็หน้าออกรอคือซาเข้าเบียซาอมเกียและน้ำเหลียทาลูกจากป่ามาทักมาทักมาขานหัวบักตักน้ำขึ้นแค่แก่น้ำขึ้นเหียนอุ้ยทำไมเข้าแรงวะ
อืม สวยมาก
อ่ากระโดดเก่งแท้
อืม
เข้าแรงนะอืม อ้าว ฟังก่อนฟังก่อนผู้มาเข้าเนี่ยซื้อว่าจังไดเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายถามก่อนถามเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายก่อนนะ ผู้มาเข้าหนังกวักเนี่ย เป็นผู้ชายเป็นผู้ชายซื้อว่าจังไดเอ้าเพียงคำมึงดู อะไรเนาะ โอ้โห
อ้วน
อ้วน
อ่ะ คืออ้วน
อะไรเนี่ย
อ่า มันมันเอาที่เอามาตั้งด้วยปะเนี่ยมันองเอามาตั้งมันวะเนี่ย ฮะใช่ไหมใช่อ้วนนี้ไหมอ้วนที่เอามาตั้งเนี่ย ฮะใช่ไหมเนี่ยอ่ะ ใช่อ้าว อ่าโอเคมาเข้าแล้วนะว่านะมาเข้านางกวักแล้วเนี่ยเขาอยากได้โชคได้ลาภงวดวันที่หนึ่งอ่ะอ่าหนึ่งสิงหาวะเขาอยากได้โชคได้ลาภ เลขท้ายสามตัวบนรางวัลที่หนึ่งรัฐบาลไทยเนี่ยงวดเป็นที่หนึ่งกันยาหกห้าเนี่ยเลขท้ายสามตัวบนรางวัลที่หนึ่งรัฐบาลไทยเนี่ยให้เขาได้ไหม ให้เลขเขาได้ไหมให้เลขหวยเขาเนี่ย ได้อ้าว ถ้าได้แล้วมันจะถูกแน่นะถูกไหมเขาไม่ถูกมาหลายงวดเลยเนี่ยโอ้ยแฟนๆใน ยูทูบ เขาด่าผมนะมั้ง อ๋อไปขอทางไหนก็ไม่เข้าแล้วเนี่ยอ่า ดูที่เลขท้ายสามตัวบนรางวัลที่หนึ่งนะเลขท้ายสามตัวบนรางวัลที่หนึ่งหนึ่งกันยาหกห้าเนี่ยเลขอะไรเขียนเขาดูที่เอ้า เลขอะไรเลยเนี่ย
หกสี่หนึ่งอะ
ฮะ
นะ
เอา ใช่ไหมเนี่ยอ้วน เดี๋ยวลบก่อน เอาใหม่ที่เขียนใหม่อีกรอบนี้เขียนชัดๆนะเอาตัวใหญ่มากเอา เขียนชัดๆเอาใหม่ที่เลขอะไรเอาใหม่ที่เอา เลขท้ายสามตัวบนรางวัลที่หนึ่งวันที่หนึ่งกันยาหกห้านี่นะ หนึ่งกันยาหนึ่งกันยายนหกห้านี่นะ ออกวันพฤหัสเนี่ยวันพฤหัสเนี่ย อะไร
อืม อะไร
ตัวกลางไม่ชัดนะ
อืม
อ้วน ตัวกลางไม่ชัดเลยอ้วน
เออ เอาอย่าหลอกนะอ้วนเอาจริงๆไม่ต้องมาเล่นไม่ต้องมาแกล้งกันนะเอาจริงๆบอกเขาจริงๆไปเลยตัวไหนเนี่ยเอา
เออ
ฮะตัวไหนเนี่ยเอาบอกเขาไปเลย เอาชัดๆเอาตรงๆเลยที่ดังๆทั่วประเทศเอา บอกเขาไปเลยตัวไหนชัดๆเอาตรงๆเลย เลขนี้แน่นะ มีสองตัวแถมไหมสองตัวล่างอะแถมไหมไหม ดูสิ เผื่อสามตัวจะสู้เขาไม่ไหวเอา มีสองตัวแถมไหมดูนี่เอา สองตัวให้เลขอะไรดี
อืม
โอ้ยออกยากกระตายด้วยตัวนี้อ้วน <laughs> ใช่ไหมเนาะอ้วนเอ้ยเนาะอ่ะ ตัวนี้แน่นอนนะ อ่าถ้าออกนะอยากได้อะไรได้เลขพวกนี้เอา เนี่ยสองตัวสามตัวออกตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยออกออกต้องออกนะไม่ใช่ออกแค่ตัวเดียวนะ เออต้องออกหางใดหางหนึ่งเนี่ยอยากได้อะไรอ่ะ หรือบอกเขาที่อยากได้อะไร อะไร เออ
อ่าแป้งนะ
อืมแป้ง
แป้งอะไรวะ
แป้งแค่ แป้งเด็กอ่ะ
อ๋ออยากได้แป้ง
อยากได้แป้งอยากได้อะไรอีกเอ้า มีอีกไหม อยากได้แป้งอยากได้อะไรอีก
ของเล่น
ของเล่น มันจะแป้งอย่างเรียกของเล่น อืม อย่างอื่นไม่เอาเหรอ นะหรือเอาแค่นี้ก่อน โอ้ยดินขึ้นหัวเต็มแล้วมั้ง <laughs> นะ เอาขยับสากไป ขยับสากไปให้เคาะมันได้ไม่โดนดิน อืมเอาย้ำอีกทีนึงที่อ้วนเอาเลขอะไรเนี่ยเอาเอาให้แน่ๆนะ เอาชัดๆไปเลยนะเอาแน่ๆนะสามตัวบนสองตัวล่างรางวัลที่เอ่อสองสามตัวบนสองตัวล่างวันที่สิบหกกันยารัฐบาลไทยเนี่ยเอา วันที่หนึ่งกันยารัฐบาลไทยเนี่ยเลขอะไรเอา เออ หกสี่หนึ่งแน่นะ เออ อ่ะสองตัวล่ะเลขเขาไว้เนี่ย หนึ่งศูนย์อ่า อ่าให้ออกนะอ้วนนะถ้าไม่ออกนะสองหางเนี่ยเธอเขาจะเอาเธอไปลอยน้ำนะ เออ เอาให้ออกนะอ่าอย่าให้เสียชื่อกันนะก็ตาส่งมาอย่างไกลเนี่ย อ่า มีอะไรจะบอกเขาอีกไหมเนี่ย เขาร้อนแล้ว
อ่าอ้วนมีมือตุ๊กแกด้วยเหรอ
นะมีอะไรบอกเขาอีกไหม
อัน
อืม
เออ ไม่มีอ้าวถ้าไม่มีจะเชิญออกแล้วนะ อ้าวเชิญออกไปก่อนนะเดี๋ยวหวยออกแล้วเชิญเข้ามาใหม่นะมารับของเล่นของกินนะว่านะ อ้าวเชิญออกเด้อ อืม เป็นไงจ๊ะ
เต็มตัวหมดเลย
ตอนนั้นแน่
ดินเต็มตัวหมดเลย
เข้าแรงๆมันเนี้ย
อืม
แม่
อืม แรง